ทรานซิสเตอร์มาครับ ถ่ายเลย
อันอันนี้ใช่เลย
เอามาดูครับตัวนี้ทรานซิสเตอร์เบอร์ เบอร์อะไรเอ่ย
อันนี้
เบอร์ยังเกาะ
อันนี้ไอซี
บี ดี หนึ่งสาม
ไม่รู้ ตัง
มองไม่เห็นวะ
ห้า B คูณหนึ่งคูณหนึ่งกับคูณสิบหันไปดู ห้า B คูณหนึ่งกับคูณสิบห้า C กับ E คือ เออ
บี ดี หนึ่งสามเก้านะครับ โอเค วิธีการวัดขา
อ่ะพ้น
ขานี้เป็นขาแรก อยู่ด้านซ้ายมือ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเป็นขาแรก หนึ่ง สอง สาม วิธีที่ที่ดีที่สุดก็แนะนำให้วาดขึ้นมา ให้
งั้นเดี๋ยวกูสอนมึงทีหนึ่งกูสอนมึง
ให้มัน บี ดี
วิธีการแรกนะเราต้องหาค่า
หนึ่งสามเก้า ขาหนึ่ง
หาค่า B ก่อน
ขาสอง
ค่าความต้านทาน
ขาสาม
ค่าความต้านทาน
วิธีวัด วัดทีละขานะครับ ทีละคู่ สาม step เอานี้เป็นหลักก่อน
ต้องฝั่ง
สีแดง แดงนี้เป็นไฟบวกหรือไฟลบ
จิ้มแล้วนั่น
แดงนะครับ สายสีแดง แดงนี่
ถ้าเกิดเป็นไอ้ตรงนี้เป็นสีดำก็คือเป็น
กินไฟลบ
N P N
ถ้าสีดำนี่
ถ้าเกิดเป็น
ดำตัวนี้
สีแดงก็คือ P N P
ดำนี่
ไปแรก
เป็นไฟบวก
แล้วก็ไปหาค่า
ไฟบวก
E กับ C
ลบก็คือ N
ยาก
บวกก็คือ P โอเคเนาะ เราจะได้รู้ชนิดมัน ถ้า N เป็น negative P เป็น positive วัดขาแรกก่อนนะครับ เอานี้เป็นหลัก สีแดงเป็นหลัก จับวัดทีละขา นี่ step ที่หนึ่ง step ที่สองวัดทีละขา step ที่สาม วัดทีละขานะ ถ้าขึ้นสองข้างขานั้นจะเป็นขา B เอาตัวไหนจับก็ได้ สีแดงหรือสีดำ มาดูครับ จับขาแรก
วัดแค่ที่เหลือ
วัด
วิธีวัด
ดูมิเตอร์ด้วยครับ มิเตอร์ขึ้นเปล่า
มือไปแตะ
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ขาหลักกับขา B
ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้างไม่เป็นไร สลับไปที่ครั้งที่สอง
ไอ้หลักก็คือ N P N คือ
ขึ้นข้างไม่เป็นไรครับ ไปขาที่สาม ไม่ขึ้นเลย สลับมิเตอร์ วัดครั้งที่ ครั้งที่สี่
ก็ประมาณนี้
ไม่ขึ้น
ประมาณสองร้อยกว่า
ไม่ขึ้น ไปขากลาง ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไปขาสุดท้าย ขาครั้งครั้งที่หกนะครับ
แล้วก็วัด
ขึ้น มีความต้านทานเห็นไหม มีความต้านทาน ขึ้น อ่ะ เท่ากัน มีความต้านทานเท่ากัน สรุปว่า ขานี้เป็นขา ขาซ้ายนี่เป็นขา P
น้อยกว่าก็คือ
ขา B
ค่ามากกว่า
ขา B ดำจับ เมื่อกี้ดำจับเห็นปะ ดำจับ
ก็คือว่าคือ
ขึ้นเห็นไหมอ่ะไม่ขึ้นอ่ะ
E C เพราะว่า ฝั่งเนี้ยมันเยอะกว่า
อ้าวทำไมไม่ขึ้นแล้ว
B E C นะ
หืมอ๋อขาสุดท้าย ขา B ผมพูดผิด อ่า ขึ้นนะครับ ดำจับ ไฟจับเป็น ดำไฟบวกเห็นไหม เป็นขา B ก็แสดงว่าเป็น B เป็น P P อยู่กลาง P อยู่กลางก็บอกชนิดได้แล้ว N P N ชนิด P ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะเป็นชนิด P เห็นไหม ได้แล้ว ชนิด P B B ใช่ไหมขาสาม โอเค ทีนี้เราไล่ชนิดมันบอกชนิดไงเราจับแล้วมันบอกชนิด ได้สีดำนี้มันบอกชนิด
ชนิด
โอเคต่อไปก็หาขา หาขา E โดยปรับมิเตอร์ขึ้นไปที่ ที่ คูณ สิบ เค คูณ สิบ เค โดยจับสองขาที่เหลือนะครับ มันจะขึ้นตามนี้ครับขา E ขึ้นความต้านทานจะขึ้นตรงที่สีดำนะครับ จับ สลับ ไม่ขึ้น
จับ
แต่ถ้ามันไม่ขึ้นเราต้องใช้นิ้วแต่มันจะก็คือมันจะขึ้นที่สีแดงคือขา E โดยใช้นิ้ว bias นะครับ bias ที่ขา bias ที่ขาสามก็คือขา B
ไม่ต้องไม่อ่านเลย
แต่
คือการไปอ่านคือต้องจับ
มองเห็นมิเตอร์ปะ
ขาที่เป็นถ้าจะเป็น ก็ต้องจับขา
แต่แล้วก็ bias ที่ขา B
ฮะ
เห็นไหมขึ้นนิดนึง ลองสลับดูจะขึ้น ขา E จะขึ้นความต้านทานแรงกว่าเยอะกว่าเห็นไหมไม่ขึ้น สังเกตดูนะครับเข็มมิเตอร์จะขึ้นนิดนึงตรงข้ามกับขาสีดำ
จับขา B กับ
เห็นไหม
ขาหลัก
เห็นมิเตอร์กระดิกไหม แต่ว่าขาสีแดงนี่เป็นขา E ขาที่เหลือก็คือขา C สังเกตดูด้านหลัง ถ้าด้านหลังมันมีไม่มีมันมีอ่าสีเนี่ย ขานั้นจะเป็นขา C รู้นะครับแตะดูตัวนี้จะเป็นขา C เอาทำไมมิเตอร์ไม่ขึ้นอ่ะ โอ้มิเตอร์ไม่ขึ้น มิเตอร์ถ่านหมด มิเตอร์ถ่านสิบอ่าสิบ เค หมดถ่านเก้าโวลต์หมด
เนี่ยหนูวาง
มิเตอร์ถ่านหมดนะครับมันก็เลยไม่ขึ้น stop ก่อนอ่ะตัวนี้เป็นขา B เนาะขานี้ขา B มันจะขึ้นถ้าเอานิ้ว bias นิ้วไปอัดที่ขา B นี่มันจะขึ้นตรงข้ามกับสีดำก็คือสีแดงขานั้นจะเป็นขา E ดูนะครับเอ้ดูแตะแตะแล้วก็ bias ขา B เห็นไหม เห็นมิเตอร์ขึ้นสลับดูนะครับ จะขึ้นเปล่าไม่ขึ้นเห็นไหม อ๋อขาเมื่อกี้ไปชนกันนะ อ่ะเห็นไหมไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ตัวนี้ แตะขาหนึ่งกับขาสองแล้วก็นิ้วไปแตะ ความต้านทานขึ้นตรงข้ามกับสีดำที่เป็นขาเบสที่เราจับได้ขาเบสเนี่ยขาสีเนี้ยสีแดงจะเป็นขา E ก็เลยได้เป็น E C B โอเคจบ เยี่ยม